เมื่อสู่ทะเลสาบแล้วมันจะลึกและนิ่งในช่วงที่มันอยู่ในคลองน้ําไหลอยู่มันก็เคลื่อนไหลตลอดเวลาเมื่อลงงสู่ทะเลสาบสู่มหาสมุทรแล้วมันก็จะนิ่งสงบเมื่อกระแสของความรู้สึกตัวเล็กๆน้อยตามร่างกายของเราไหลเข้าสู่จิตก็จะจิตนี่ทำจิตทําให้จิตของเรานิ่งสงบไปเรื่อยๆลึกนิ่งสงบเพราะฉะนั้นเราเฝ้าดูไป ตามดูกระแสของความรู้สึกตัวทั่วพร้อมที่ไหลลงสู่ใจใจเหมือนมหาสมุทรที่รองรับกระแสความรู้เหล่านี้ซึ่งเราไม่ค่อยได้สังเกตเราอยู่กับมันไปวันๆแต่ไม่เคยรู้จักมันให้พิจารณาเห็นว่าความรู้สึกหนักรู้สึกหยาบที่เรากดเน้นลงไปว่ายิ่งนานไปความตึงของเท้าของ แข้งขามากขึ้นเพราะอะไรเพราะการสั่งสมมู่ความหนักเข้าไปทีละนิดทีละนิดเพราะในช่วงที่เรายกเราไม่ได้สังเกตว่าความหนักมันผ่อนคลายหมดไหมความหนักยังผ่อนคลายยังไม่หมดเราเหยียบซ้ำลงไปความหนักมันก็เลยสั่งสมทีละนิดยิ่เราเดินนานเข้าความหนักหน่หนวงของ น้ำหนักขาก็เพิ่มขึ้นเพราะเนื่องจากว่าเราเหยียบกับเรายกไม่สมดุลกันเราเหยียบนานแต่เรายกไวเหยียบลงไปไวน้ำหนักยังออกไม่หมดเราเหยียบซ้ำลงไปน้ำหนักที่ทดมันก็เหลือครั้งละสิบสมมติหนึ่งร้อยเนี่ยมันออกไปแค่เกสิบมันเหลือแค่สิบทุกครั้งมันเหลือเพิ่มเข้าไปอีกทีได้สิบได้สิบ น้ำหนักก็เลยเพิ่มขึ้นตามลาดับวิธีแก้ก็คือเวลาในช่วงเรายกการเหยียบก็จะการยกต้องช่วงนานนิดหนึ่งเท่ากับการเหยียบเราเหยียบ1วิหรือสองวิขนาดที่เรายกแก้ไม่ได้2วิเท่ากันเพื่อจะให้น้ำหนักมันคลายให้หมดเพื่อจะได้ไม่เก็บสั่งสมน้ำหนักนั้นไว้ต้องสังเกตที่ดีว่าการที่เรา อยู่มันความเคยชินนี่ยมันก็ทําให้เราไม่เห็นว่าช่วงที่เหยียบลงไปและช่วงที่ยกขึ้นมาเนี่ยใช้เวลาเท่ากันหรือเปล่าถ้ามันใช้เวลาเท่ากันเนี่ยเราเดินนานเท่าไหร่ก็จะไม่รู้สึกปวดขาเพราะการหนักการเบามันจะสมดุลกันมันออกไปแล้วมันเข้ามาเหมือนเราเทน้ำหนึ่งขวดแล้วใส่เข้าไปหนึ่งขวดมันก็เท่าเดิม แต่เทน้ำเข้าไปหนึ่งขวดแต่เทออกมาแค่ครึ่งขวดยังเหลืออีกครึ่งขวดครึ่งขวดที่เหลืออยู่มันก็ทําให้หนักเราเทน้ําเข้าไปเท่าไหรเทออกหมดมันก็เท่ากับขวดเปล่าขาเราเหมือนกันเราเหยียบเข้าไปเหมือนเทน้ําเข้าไปเวลาเรายกเหมือนเราเทน้ําออกเราเทน้ํบอกยังไม่ทันหมดใส่เข้าไปอีกน้ําก็เหลือในขวดเรื่อยๆมันก็หนัก อันนี้คือทฤษฎีของการตามรู้ในลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นสังเกตให้ดีว่าถ้าเราใช้เวลาของการเหยียบลงไปและเวลาที่ยกขึ้นมาเท่าๆกันเราจะไม่หนักขาเพราะมันได้ถ่ายเทน้ําหนักออกหมดความหนักก็ไม่สะสมนะขาเราก็เบาอน,นั้นสิ่งเล็กๆเน้อเหล่านี้เรามองข้ามมาตลอดเราไม่เคยใส่ใจที่จะรู้ชัดเจนขนาดนั้น เขาเรียกว่าอาวิชาแต่พอเราใส่ใจรู้ชัดเราเห็นรายละเอียดชัดวิชามันก็เกิดขึ้นความเบาสบายก็ปรากฏันั้นสิ่งเหล่านี้ท่านผู้รู้ได้รู้ได้เห็นมาแล้วในอย่างอื่นก็เหมือนกันเราคิดเท่าไหร่เรารู้เท่านั้นเรื่องก็จบแต่นี่เราคิดมากแต่เรารูน้อยความคิดก็สั่งสมเหลืออยู่ในใจกลายเป็นความหนักใจจะหลงไปเท่าไหร่เรารู้เท่านั้น มันก็เหมือนเทน้ําเข้าไปแล้วก็เทออกหมดขวดก็จะเบาเหมือนขาเราเหมือนกันเหมือนใจเราก็ทฤษฎีเดียวกันทํานองเดียวกันเราคิดเท่าไหร่ก็ต้องตามรู้เท่านั้นใจแล้วก็ว่างเหมือนขวดเปล่าแต่เ,เราคิดร้อยเรื่องแต่มันออกไปแค่ห้าสิบเรื่องมันค้างอยู่ในอีกห้าสิบเรื่องแสดงว่ามันออกไม่หมดเราก็หนักด้วยความคิดนี่คือทฤษฎีเดียวกัน ในการสังเกตนี่เองพระพุทธเจ้าท่านเรียกว่ามัชชิมาปฏิปทาคือหลงเท่าไหร่รู้เท่านั้นหนักให้เราเท่าไหร่เบาเท่านั้นเจ็บเท่าไหร่ก็หายเท่านั้นทุกข์ก็จึงไม่เหลือไม่เหลือเศษด้วยเรียกว่านิโรธอันนี้ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราจะนึกคิดเอาเท่านั้นเราต้องพิสูจน์ให้เห็นจริงด้วยว่าระหว่างเราเหยียบน้ำหนักมากเรายก น้ำหนักมันก็หายไปแต่ถ้าเราเรียบเหยียบโดยที่น้ำหนักหาไม่หมดน้ำหนักก็ยังเหลืออยู่เราเหยียบซ้ําลงไปมันก็กลายเป็นความหนักและความปวดเราพิสูจน์ดูให้ชัดเจนว่าจะเห็นความจริงตรงนี้ไหมการกระเพื่อมต่อบรรยากาศข้างนอกจะทําให้เราหลงลืมได้ง่ายพอจิตเราสูงออกนิดหนึ่งมันก็จะขาดความใส่ใจต่อความสมดุลต่อการสังเกตการฝึกจิต นั้นเราจะต้องสังเกตเหตุปัจจัยแม่เล็กๆน้อยๆที่ทําให้เราหลงลืมได้ง่ายัอนี้การเดินจงกรมเราศึกษาเรื่องการบาลานซ์ระหว่างหนักกับเบาให้สมดุลกันถ้าหนักมากกว่าเบาน้ำหนักก็สั่งสมถ้าเบามากกว่าหนักความเบาก็สั่งสมการปฏิบัติแบบเครื่องไหวเนี่ยเราปฏิบัติเพื่อสังเกตสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นในตัวเรานะ นับตั้งแต่การหยุดการเคลื่อนรู้สึกหนักรู้สึกเบารู้สึกถึงลมหายใจเข้าออกรู้สึกถึงการหยุดการเคลื่อนต่อเนื่องกันไปถ้ามีเหตุปัจจัยให้กระเพื่อมนิดหนึ่งเราก็จะลืมสังเกต้นนในช่วงภาวนาเราจะเป็นต้องสังเกตทั่วๆร่างกายความรู้สึกต่างๆ เพื่อได้เก็บรายละเอียดต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วก็นั่งประจําที่เพื่อที่จะได้สํารวจตรวจสอบบทเรียนในวันนี้ที่เราทํามาแต่เช้าว่าจุดไหนที่ยังจับประเด็นไม่ได้เราให้หลักเอาไว้ว่าเราจะดูแค่ของสองอย่างที่ออกมาเป็นเขาเรียกว่าออกมาเป็นเฟืองของความรู้สึกตัวเล็กๆเล็กๆเฟืองใหญ่เฟืองหลัก ที่มันหมุนด้วยความเร็วทีสูงมากขยายเป็นเฟืองออกมาตัวใหญ่ที่สุดคือกายในกายก็มีเฟืองตัวเล็กๆอีกหลายตัวตาหูจม,มกูกลิ้นกายสิ่งแวดล้อมเข้ามากระทบก็หมุนหมุนก็เกิดเป็นพลังส่งต่อกันเป็นพลังชีวิตตาเห็นก็หมุนไปสามจังหวะพอใจไม่พอใจเฉย พอใจมากก็หมุนแรงไม่พอใจมากก็หมุนเร็วเฉยๆมากก็หมุนมันก็จะเห็นว่าพลังของความหมุนของทธาตุสี่ดินน้ำโลหไฟทำงานตลอดะเวลาแต่ทั้งหมดทั้งปวงมันก็จะออกมาเป็นสามความรู้สึกความรู้สึกสบายไม่สบายเป็นกลางถ้าหมุนไวมากในฝ่ายสุขก,ก็สุขมากถ้าหมุนไวมากในฝ่ายทุก์ขก็ทุกมาก หมุนไวมากในความเป็นกลางมันก็สงบมากกจนะหมุนอยู่อย่างนี้ถ้าหากว่าเราไม่ใส่ใจต่อสิ่งเหล่านี้ในะชีวิตเราเนี่ยชีวิตเราก็ตกเป็นธาตุของกระแสแล้วกระแสแห่งวัตะสงสารหมุนไปเรื่อยๆไม่รู้จบ <c oughs> ตายแล้วเกิดอีกเกิดแล้วตายอีกเรียกวัตะวนวน เวียนวเรากระแสะแห่งวัฏฏะเวียนวไยวายเกิดแต่ความจริงเราก็ไม่รู้ว่ามันเหตุเป็นยังไงผลเม่แล้วไม่เคยมานั่งสํารวจตรวจสอบกันเป็นเรื่องเป็นราวการมาภาวนาคือมาตรวจสอบความจริงของชีวิตนะที่มันเป็นอยู่มีอยู่เพราะอะไรทําไมไมันจึงสุขทําไมไมันจึงทุกข์ทำไมไมันจึงทั้งสุขทั้งทุกข์แต่บางครั้งทําไมจึงไม่สุขไม่ทุกข์ มีอยู่นะสิ่งเหล่านี้มันปรากฏที่มีเป็นจริงอยู่ในตัวของเราทุกวันแต่เราก็ไม่เคยไปใส่ใจอะไรกับมันเรียกว่าการไม่ใส่ใจนี่เองเรียกว่าอวิชาไม่ใส่ใจไม่สนใจไม่สังเกตไม่รู้ที่ไปที่มาของสิ่งเหล่านี้แล้วก็อยู่กับมันไปเกิดจนตายแล้วก็เกิดมาใหม่ก็เป็นอย่างนั้นอีก หมุนวนรับสุขรับทุกข์รับหลงรับเพลินไปดูแล้วนี่ชีวิตของเรามันน่าเวียนหัวกับสิ่งเหล่านี้ที่เราเข้าใจมันไม่ได้นะแต่เมื่อเรามาภาวนาเรามาตั้งใจดูตั้งใจสังเกตสิ่งนี้อย่างจริงจังด้วยการชาร์จแบตเตอรี่แห่งความรู้ของเราตลอดเวลาเพราะมันใช้มากยิ่งใช้มากมมาก็ยิ่งชาร์จบ่อย พราะนั้นการตามความรู้สึกก็คือชาร์จแบตชาร์จแบตเตอรี่ให้ให้ตัวรู้ได้ทำงานนะได้เห็นลึกเข้าไปเหมือนแสงสว่างแสงเลเซอร์ที่มีความแสงสว่างสูงส่องเข้าไปลึกส่องเข้าไปไกลเช่นเดียวกันพลังแห่งความรู้สึกของเราที่มันพัฒนาจากสติสัญชตาตญาณธรรมดาที่รู้สึก รู้เนื้อรู้ตัวธรรมดามาเปลี่ยนเป็นความรู้เนื้อรู้ตัวที่ชัดเจนขึ้น,คว,น,น,วววนความรู้เนื้อรู้ตัวที่กว้างขวางขึ้นความรู้เนื้อรู้ตัวที่พร้อวพร้อมขึ้นมาเปลี่ยนเป็นความรู้ตัวที่มั่นคงขึ้นที่ลึกซึ้งขึ้นไปตามลําดับซึ่งมันก็ไม่ต่างกันกระแสแห่งแสงสว่างที่เราเห็นอยู่แสงสว่างธรรมดาแสงสว่างที่ <c oughs> สว่างขึ้นไปจนถึงระดับสปอตไลท์เลเซอร์จนไปกระแสพลังแสงไกลจากพระอาทิตย์ส่งมาถึงเราเนี่ยไม่รู้กี่แสนไมล์ใช้เวลาเดินทางเท่าไหร่มันก็ยังทะลุมาถึงเราได้แต่กระแสงความรู้แจ้งที่มันส่องสว่างอยู่ข้างในของเราเพราะโลกตัวเราในกาเราในใจเราเนี่มืนเป็น,ปนจักรวาลอันหนึ่งเป็นกาแล็กซีอันหนึ่งเหมือนกัน เพราะนั้นเราจะรู้โลกนี้ทั้งโลกทั้งจักรวาลน,นี้ทั้งจักรวาลเราก็กลับมารู้ที่กายที่ใจเรานี่เองเมื่อเรารู้แจง้งกายใจเราแล้วก็รู้แจ้งโลกเป็นโลกกวิทูพระพุทธเจ้าท่านเป็นโลก,กวิทูเพราะท่านรู้แจง้งนนี้ชัดเจนถ้าเมื่อใช้ใจไปหเหาะเหินเดินอากาศไปดูทุกภพทุกจักรวาลไม่ใช่แต่นั้นก็มาเฝ้าดูกายดูใจนี่ให้มันลึกลงไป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 จนทะลุหมด นี่ความอาศัศจรย์การต่ดสู้ของผู้ทธเจ้าเราครึ่งซึ่งก็เป็นเหมือนท่านท่านก็เป็นเหมือนเรามีท่าสี่ขั้นห้ามีอาการสาสองเหมือนกันไม่ได้แตกต่างท่านก็ไม่ได้จะบอกว่าเราไม่ได้เป็นพระเจ้าเป็นผู้วิเศษมาจากไหน,นเป็นมนุษย์ธรรมดาเนี่ยแต่สามารถรู้ได้เพราะนั้นมนุษย์ธรรมดาอย่างท่านก็น่าจะรู้ได้เพียงแ,แต่ต้องใช้ มีความศรัทธาเหมือนกับท่านมีความเพียรเหมือนกับท่านมีสติสมัมปรรัญญาที่เราทําได้เหมือนอย่างท่านได้นะดังนั้นทุกคนก็รู้ส่วนจะรู้มากรู้น้อยรู้ลึกรู้ตื้นเนีไม่เท่ากันแล้วแต่กําลังของศรัทธาและความเพียรนะฮะอัน <c oughs> นั้นในวันนี้บทเรียนของเราตามที่เราได้ดูจากของสองอย่างการเกิด <c oughs> เราสมมุติว่ามาเป็นความ เราไม่สบายอึดอัดหนาวร้อนกระสับกระสายมันเกิดขึ้น <c oughs> แล้วสิ่งเหล่านั้นก็เปลี่ยนแปลงไปดับไปแล้วก็ลูกใหม่เข้ามาอีกวนเวียนอยู่เราก็ดูมันดูมันสังเกตมันผ่านไปสังเกตมันผ่านไปการที่เราเป็นผู้เฝ้าสังเกตนั่นเองมันได้แปลเปลี่ยนจากพลังของความทุกข์ มาเป็นพรลังของความรู้ยิ่งสังเกตก็ยิ่งรู้ยิ่งสังเกตก็ยิ่งเข้าใจยิ่งเห็นก็ยิ่งสว่างความทุกข์ที่เกิดขึ้นในกายของเราจึงไม่เป็นความทุกข์ที่สูญเปล่าเป็นความทุกข์ที่มีผลเปลี่ยนแปลงเป็นยานเป็นวิปาาัสนาญาณชั้นต่างๆขึ้นมาลักษณะนี้ถ้าเราไม่ได้ตั้งใจสังเกตไม่ได้ตั้งใจศึกษาไม่ได้ตั้งใจเฝ้าดูนะเราจะอะไรมาเปลี่ยนแปลง กำลังของทุกนี้ให้เป็นแสงสว่างทางปัญญาได้ไม่มีอะไรเปลี่ยนน้ำฝนตกมันไหลลงทะเล <c oughs> ปีแล้วปีเล่าสวัสดิ์แล้วสตวัสดเล่าเมื่อเกิดนักวิทยาศาสตร์ทางด้านการชนะระทานการสร้างเขื่อนขึ้นมากระแสน้ำถูกสกัดกั้นให้หยุดอยู่กับที่แล้วก็ถูก แปลให้กระแสน้ำเป็นพลังของไฟฟ้าขึ้นมาเกิดแสงสว่างและใช้ได้เป็นนานาประการของประโยชน์ต่างๆทงๆั้งด้านวัตถุแสงพระอาทิตย์มันส่องอยู่นี่ไม่รู้กี่ล้านปีเมื่อนักวิทยาศาสตร์ทางโซลา่าเซลล์เกิดขึ้นก็ไ <c oughs> ด้แปลงแสงพระอาทิตย์ขึ้นมาเป็นแสงพลังไฟฟ้าลมที่พัด มาหลายศตรวรรษเมื่อนักวิทยาศาสตร์วิศวกรทางลมนะพลังพลังลมขึ้นไปสร้างกังหันลมขึ้นมาแปลงพลังลมให้เป็นแรงของไฟฟ้าได้ฐานหินที่มันจมอยู่ใต้ดินไม่รู้กี่ล้านปีนะักวิทยาศาสตร์ทางธรณีวิทยาเกิดขึ้นก็เอาฐานหินมาแปลงเป็นความร้อนเอาพลังน้ำเอาพลังร้อน มาเป็นกระแสไฟฟ้าได้ดินน้ำโรงไฟสามารถเปลี่ยนมาเป็นพลังงานได้หมดแล้วดินน้ำโรงไฟในตัวเราอะทำไมจะเปลี่ยนไม่ได้มาอันเดียวกันแต่เรามีวิธีเปลี่ยนอย่างไรที่เป็นนมามธรรมนั่นคือการเปลี่ยนแปลงที่เป็นรูปธรรมภายนอกแต่ว่ามนุษย์เป็นสัตว์สูงสุดในบรรดาสัตว์ทั้งหลายไม่เพียงแค่ที่จะเปลี่ยนพลังวัตถุ พลังวัตถุให้เป็นวัตถุเท่านั้นยังเปลี่ยนพลังวัตถุให้เป็นนามธรรมได้ด้วยจากเปลี่ยนตัวไม่รู้ให้เป็นตัวรู้จากเปลี่ยน่าสี่ให้เป็นขันห้าจากเปลี่ยนเป็นขันห้าให้มาเป็นตัวสติปัญญาก็หลักการเดียวกันดังนั้นทีงไม่อยากจะให้เราพลาดโอกาสในการศึกษาชีวิตในหลักของสติปัฏฐานแบบนี้ ในมิตินี้ <c oughs> ถ้าเราเกิดมาครั้งหนึ่งก็อย่าไปแก่ไปเจ็บไปตายอยู่กับความอยากความโลภความโกรธความหลงเนะี่ยมันไม่คุ้มกันนะโลภโกรธหลงมาไม่รู้กี่ล้านปีแล้วนี่แล้วเมื่อไรมันจะจบสักทีจะโลภหลงไปถึงไหนอ่ะแล้วทุกมาไม่รู้กี่ล้านปีแล้วกับโลภโรกรธโลภโกรธหลงนงนะ่เพราะนั้นเพียงพอแล้วนะชีวิตของเราที่จะ ใช้เป็นตกเป็นทาตกัมมันต่อไปน่าจะพอกันนะนํามาสแสวงหาทางใหม่ที่จะเปลี่ยนกำลังของโลภกุหลงให้เป็นกำลังของศีลกำลังของสมาธิกำลังของปัญญาที่พระศาสดาท่านตรัสเอาไว้เรียกว่าเปลี่ยนกฎไตรลักษ์มาเป็นกฎไตรสิขาจากอนิจจังทุกขังอนัตตาม,มาเป็นศีลสมาธิปัญญาซึ่งมันก็ไม่ใช่หลัก ปรัชญาหรือหลักอภิษปรัชญาอะไรที่มันจะเข้าใจไม่ได้นะแต่เป็นหลักของศสัจธรรมที่เข้าใจได้เพียงใจใส่ใจมันเวลาเรานั่งสร้างจังหวะเดินจงกรมมันก็เกิดได้เห็นตลอดเวลาเนะี่ยแต่เราจะแยบคายพอไหมที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของมันวันนี้ยังไม่พอพรุ่งนี้ก็ยังมีชั่วโมงนี้มันยังไม่เห็นชั่วโมงหน้า มันก็ยังทําได้นะวินาทีนี้มันยังไม่รู้วิธีนาทีหน้ามันก็ยังมีให้เราทําได้อยู่ไม่สายแต่ถ้าเรามีจักเจใจฝักใฝ่มีศรัทธาที่จะทํามีความเพียรพยายามบักบันที่จะรู้มันต้องรู้ได้นะเพราะว่าสิ่งที่พระองค์ตรัสไว้แล้วเนี่ยไม่มีผิดว่าเป็นสวากาตธรรมเป็นสันทิฏฐิกะธรรม คือพิสูจนได้เห็นได้ด้วยตนเอง <c oughs> เป็นอาการิกาธรรมที่พิสูจน์ได้เสมอไม่ว่าการเวลาใดเป็นเอหิปสิกาธรรมพิสูจนได้ทุกขั้นตอนเป็นโอปนัญกาธรรมสามารถน้อมมาสู่กายสู่ใจได้อย่างลงตัวเพราะนั้นสิ่งนี้มันเป็นปัจจัดตังที่ผู้ทำเท่านั้นจะเห็นผู้ไม่ทำไม่เห็นบอกก็ไม่ได้ นี่คือกฎของสัจธรรมหประการเป็นสวาคาตาธรรมที่วงตรัสไว้เราสวดทุกวันแต่เราก็ไม่เคยทราบซึ้งในความหมายที่แท้จริงของมันเพราะเราไม่ได้ปฏิบัติเป็นเรื่องเป็นราวเราก็ไปอยู่ในความคิดอยู่ในปรัชญาทําเรื่องยากทําเรื่องง่ายเป็นเรื่องยากทําเรื่องอแจ้งให้เป็นเรื่องมืดทําเรื่องใกล้ให้เป็นเรื่องไกล มันก็เลยยากสำหรับเรานะน,นั้นเราเปลี่ยนใจใหม่กลับมาใส่ใจสิ่งเล็กๆน้อนนยๆในตัวเรากระพิบตาวันหนึ่งหลายแสนครั้งเราเคยรับรู้กับมันสักกี่ครั้งหายใจเข้าออกวันหนึ่งหลายพันครั้งเรารับรู้กับมันจริงจริงจังสักกี่ครั้งอ้าปากพูดขึ้นลงวันเด้หลายพันครั้ง เราได้เอาใจใส่กับมันสักกี่ครั้งนะยกไม้ยกมือยกแข้งยกขาเหลียวซ้ายแล่ขวาสิ่งเล็กเล็กน้อยน้ยเหล่านี้มันอยู่กับเราตลอดเวลาเราก็ไม่ค่ยได้ใส่ใจกับมันแต่หารู้ไม่ว่าเบื้องหลัง <c oughs> ของมันนั้นยิ่งใหญ่กลัวมันจะทำงานได้แบบนี้นักวิทยาศาสตร์ที่เก่งที่สุดก็ไม่สามารถผลิตคนไกตัวนี้ออกมาได้สมบูรณ์เหมือนกับธรรมชาติให้เรามา เพราะฉะนั้นความเป็นไปความเปลี่ยนแปลงของมันจะต้องมีความหมายมหาศาลถ้าเราเข้าใจแต่เราไม่เข้าใจมันก็คือสิ่งไร้ค่าเหมือนไก่ได้พลอยหรือเหมือนเด็กได้คอมพิวเตอร์ชนิดดีแต่ไร้เดียงสาเนีย่ยไม่มี <c oughs> ประโยชน์อะไรสำหรับเขา เพราะฉะนั้นเราเองเราได้ชีวิตอันมีค่านี้มาเนี่ยทำไมเราละเลยลเราไม่ใส่ใจเรามัวไปโอดครวรทุกกับทุกเล็กเล็กนน้อยไปโอดครวรกับความเจ็บป่วยเล็กเล็กน้อยวิตกกังวลไม่จบไม่สิน้นทำไมไม่มองผ่านมันไปบ้างนะกลับมาดูแลตัวสัจธรรมที่ปรากฏทุกวันทุกวันเนี่ย อาบน้ํากินข้าวเข้าห้องน้ําหนักเบาเป็นสัจธรรมให้เราเห็นตลอดเวลาแต่เคยเอาใจใส่สิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้บ้างไหมเนี่ยสิ่งที่น่าคิดนะเราตายไปแล้วตายไปอีกก็ไม่เราไม่แน่ใจว่าเราตายไปครั้งนี้แล้วจะได้เกิดอีกมาเป็นอะไรเนี่ยเกิดมาแล้วจะมาเจอคําสอนพุทธเจ้าที่มันทําให้เราเห็นความจริงอย่างนี้ไหมเนี่ยยากนะเพราะนั้นไหนเราเกิดมาแล้วอย่า ให้มันผ่านไปด้วยเปล่าๆพยายามเอาอะไรจากมันให้ได้เอาสิ่งที่มีค่าสูงสุดจะได้ทรัพย์สินเงินแทนเป็นเงินทองเป็นแสนเป็นล้านก็ไม่คุ้มกันเพราะมันไม่รู้สิ่งนี้แต่พอรู้สิ่งนี้แล้วเนี่ยมันก็ได้สมบัติทั้งหมดคืออริยสมบัติอริยทรัพย์เพราะนั้นการมาเข้าฤทธิ์ของเราเที่ยวนี้มีความหมาย จึงอยากจะปล่อยให้ทำเองนานๆไม่อยากจะรบกวนในช่วงท่ามกลางให้ทำลองดูว่าเรามีความเข้มแข็งแค่ไหนมีความตั้งใจแค่ไหนนะมีวิธีการที่จะดูตัวเองด้วยวิธีการใดบ้างเนะี่ยไม่ใช่ไปหมกมุ่นคุ้นคิดแต่เรื่องการเวลาเรื่องอยู่เรื่องกินเรื่องลูกเรื่องหลานเรื่องบ้านเรื่องช่องเรื่องการได้การเสียเนะี่ยคิดมานานแล้วจบมันบ้างนะเนาะคิดในเรื่องใหม่ๆบ้าง เฝ้าดูในเรื่องใหม่ๆที่มันมีอยู่แล้วนี่นะเพราะนั้นในช่วงของวันนี้ก็มีความหมายตรงที่มันมีการกระทําที่ถูกต้องนะแต่การกระทําใดที่มันไม่ถูกต้องมันก็ไม่มีผลเหมือนกันก็ผ่านไปเปล่าเไม่เกิดผลอะไรเพราะนั้นทุกเวลานาทีเป็นเวลาที่เห็นความพิสูจน์ความจริงที่มีอยู่ให้มันถูกต้องให้มันเห็นชัดเรื่อยๆ ยาเรียกว่าคโนโวมาอุปจัคาขาคโนโวมาอุปจักาแต่ละขณะยาล่วงเลยท่านไปโดยเปล่าประโยชน์พุทธิยา้าเถัดคโนโวมาอุปจคาแต่ละขณะที่ล่วงไปอย่าให้มันเปล่าประโยชน์ให้มันมีอะไรติดขึ้นมาในจิตวิญญาณเราบ้างการรู้แต่ละขณะขณนะเพราะนั้นเองในกิจกรรมอันหนึ่งที่มาเห็นว่ายังละหลวมอยู่ที่ยังจัดการลำบากก็คือ ในช่วงของการรับประทานอาหารเนี่ยไม่ว่าช่วงเช้าหรือช่วงเพลินถ้าหากว่าเราจัดข้างนอกเนี่ยเราจะให้มานั่งทานรวมกันในที่เดียวกันเพื่อจะได้เกิดการศึกษาร่วมกันเรามาระวังสังเกตร,ร่วมกันได้พิจารณาร่วมกันแต่พอเราเข้าไปในตัวอาหารที่นั่งกันเหมือนกับเรานั่งปาร์ตี้กันที่บ้านเนี่ยกรรมฐา,านที่ตั้งใจ ประคับประคองมาทั้งวันมันหลุดหมดเพราะเรานั่งคุยกันจะเป็นไปได้ไหมตักแล้วมานั่งทานรวมกันอยากจะให้เป็นอย่างนั้นเพราะทุกสนามที่ทํามาข้างนอกทำงั้นหมดแต่ถ้าไปนั่งรวมกันเป็นโตเนี่ยสามวันเจ็ดวันนอะมาไม่ยอมมายอมให้ทําแค่สองวันแค่นั้นนะนอกจากนั้นต้องมานั่งตักแล้วไปนั่งทานข้าวามันตามสมทุมพุ่มไม้มุมที่ไหนก็ได้ โดยที่มันต้องมานั่งรวมกันามาทําอย่างนั้นในสนามข้างนอกแต่นี้ไปนั่งปาร์ตี้กันบนโต๊ะจบเลยาฉะนั้นทําไงช่วยกันคิดหน่อยอที่ถนนเจ้าค่ะถนนตรงทางเดินก็ตักแล้วก็ไปนั่งตรงฟุตปาดตอนเช้ามันไม่ร้อนนะคะหรือไม่ก็ผ่ากัน,น,นขึ้นมาในนี้สุ้นวันี้น่ารังเกียจไหม ไม่เป็นไรเจ้าค่ะน่าจะได้แต่ว่าพยายามโยคีต้องทานระวังอย่าให้หกนะคะอ๋อไม่มีเสร็จแล้วก็กลับลงไปทํากระบวนการเสร็จอาหารเหมือนเดิมเจ้าค่ะก็พร<อ>ุ่งนี้ยกมาทานที่นี่ได้เรามีะบวนการเรียบร้อยแล้วนันไม่ต้องห่วงธรรมะบริการเขาเลายจัดการเรียบร้อยให้หมายความว่าแต่ละคนตักเสร็จแล้วก็ในภาชนะมานั่งตรงนี้เรียบร้อยพบทุกคนแล้วก็ ทานไปศึกษาไปแล้วก็ในช่วงนั้นเราก็จะเปิดธรรมะของหลวงพ่อเรื่องพิจารณาอาหารของหลวงพ่อเทียนบ้างของหลวงพ่อให้ฟังไปเจรจาไปเคี่ยวไปทานอาหารในเวลาเดียวกันสองอย่างทั้งที่โพยนาอาหารและธรรมอาหารเราจรึงไม่ใช่เป็นเวลาทานอาหารเป็นเวลาศึกษาวิธีการทานอาหารเป็นการ เพราะในสวดทุกเช้าเราว่าพิกู่นางศิข่าซาชิวาสมาปนาถึงพร้อมด้วยศีขาและทําเป็นอาหารเป็นเครื่องเลี้ยงชีวิตเราสวดทุกเช้าแต่เราไม่เคยเข้าถึงมันเลยพิกูลนางศิข่าซาชิวาสมานาใช่ไหมถึงพร้อมเราศีขาและทําเป็นเครื่องเลี้ยงชีวิตคืออาหารคือทานด้วยศีขาและทําไม่ได้ทานอาหารทานด้วยทานด้วยการมีการศึกษา การทานด้วยที่มีทำนั้นคือเป็นเรื่องเครื่องเรื่องชีวิตมันถึงจะเป็นธรรมอาหารได้เปลี่ยนโภชนา,านอาหารเป็นธรรมอาหารคือมานั่งพิจารณาร่วมกันทานไปศึกษาไปเพราะนั้นฝากเรื่องนี้ให้พิจารณาด้วยคุณตาเจ้าค่ะ,<า>คะได้เจ้าค่ะได้ได้เจ้าค่ะแล้วพรุ่งนี้ถ้าเป็นอาหารหนักเหมือนเดิมนี่ไม่ยอมช่วงเช้าขอเป็นข้าวต้มหรือสลัดอย่างใดอย่างหนึ่ง เดี<า>เเ๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจัดเจ้าค่ะจัดให้เขา,าต<ร>้องเตรียมแล้วเจ้าค่ะเพราะมันมีผลนะมันมีผลเพราะธาตุขันนั่นเนี่ยมันต้องสอดคล้องกับทิ่งที่เราศรึกษาอันที่เราศรึกษาหนึ่งแล้วเวลาไปทานมันไม่สอดคล้องกับธาตุาาขันของเราเราก็ต้องมาต่อสู้กับวิบากต่อสู้กับผลวิบากของมันอึดอัดหนักง่วงเวลาเราทานแบบศึกษาแลวทำมันจะเบาสบายมีกำลัง เบากายเบาใจมีกำลังตกลงว่าช่วงเย็นวันนี้เราได้สรุปด้วยการเดินจงกรมแล้วก็ศึกษาสัจธรรมร่วมกันว่าเราทำเพื่ออะไรแล้วก็หวังว่าการเลิกไปจากนี้ก็ก็ข้าพครองจะให้หลุดตั้งใจอย่าคุยกันมากแล้วก็ห้องน้ำยังไม่ว่างแลราก็เอนั่งปฏิบัติรอไปเรื่อย ถ้าหากว่าว่างแล้วก็ค่อยเข้าไปศึกษายบเงียบเพราะฉะนั้นในสนามวิธีการหลวงพ่อเทียนไอ้ข้อพิเศษของมันก็คือเราจะต้องทําในบรรยากาศที่ค่อนข้างกว้างขวาง,วางแล้วเป็นธรรมชาติที่ทํามานะก็ได้ผลชัดเจนก็ขออนุโมทนากับพระพร้อมกัน